ที่ฉันได้พบเจอ ตั้งแต่ที่ไม่มีเธอ และบางครั้งฉันนั้นก็ยังเผลอยังคิดถึงยังคงเป็นห่วงเธอ ไม่ต้องคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ฉันแล้ว ลืมไปเลยว่าวันนี้เธอมีเขา ดูแลเธอแทนฉันไปแล้ว ห่วงแค่ไหนก็ต้องหมดห่วงสักที แม้ว่าใจนั้นยังรักยังคิดถึงเธอสุดหัวใจ ก็ต้องยอมรับวันนี้ฉันไม่ใช่คนนั้นของเธออีกแล้ว ลืมไปเลยว่าวันนี้เธอมีเขา ดูแลเธอแทนฉันไปแล้ว ห่วงแค่ไหนก็ต้องหมดห่วงสักที แม้ว่าใจนั้นยังรักยังคิดถึงเธอสุดหัวใจ ก็ต้องยอมรับวันนี้ฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอลืมฉันไปแล้ว เราเป็นคนไม่รู้จักกันอีกแล้ว แม้ยังรักเธอแค่ไหน ก็ต้องยอมรับวันนี้ฉันไม่ใช่คนนั้นของเธออีกแล้ว
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ เรียกได้ว่าเรามาพร้อมๆกับเพลงที่ เราคุ้นเคยกันดี นิมมานซอยเก้าถามว่าคุ้นไหมอ้อมว่าคุ้นนะ เพราะไม่คุ้นคงไม่มีใครขอ รวมไปถึงลมเปลี่ยนทิศอันนี้ก็ไม่ได้ฟังนานแล้วกับ Big Ass นะคะ ต่อกันที่แอบเหงาของพี่หอยค่ะ คนขี้โกหกสลับคิดนะคะ ฝนตกไหม คนใหม่เขาดูแลอยู่ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ที่ถามว่าฝนตกไหม เพราะอะไร วันนี้บรรยากาศมันอึมครึมค่ะ หลายคนอาจจะออกจากบ้านด้วยความรู้สึกว่าท้องฟ้าสดใสแดดแจ๋ใช่ใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
เพราะอากาศมันจะค่อนข้างร้อนนิดนึง แล้วเราก็จะรู้สึกว่า อืม คงไม่ต้องใช้เลยพวกเสื้อกันฝนในช่วงนี้เพราะกว่าฝนจะมาก็พฤษภาไปปลายอะไรอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนค่ะคุณผู้ฟังว่ากรมอุตุเขาก็คาดการณ์เอาไว้เรื่องของพายุไซโคลนหรือว่าพายุฤดูร้อนที่จะโดนบางช่วงบางห่วงและในขณะเดียวกันกระแสของโลกเราก็โดน heat wave นะคะโดยเฉพาะในเขตเอเชียที่เราไม่เคยได้โดนเพราะว่ามันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาแถบ Southeast แถบเอเชียก็จะเป็นพวกอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอยู่แล้วก็จะมีความร้อนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นสรณะ
ถูก
<laughs> เราจะมีความร้อนเป็นสรณะซึ่งในแถบเอเชียก็จะมีบางประเทศที่ได้พบกับหิมะที่เป็นฤดูกาลของเขาแต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีหิมะอยู่แล้วแต่เราจะเป็นประเทศที่มีความร้อนฝนแล้วก็หนาวซึ่งตอนหลังอาจจะมีความหนาวที่บิดเบี้ยวไปสักนิดนึงเน้นไปทางฝนนะคะแล้วก็ความร้อนเราก็จะชินชินกันอยู่แถวแถวสามสิบแปด
ใช่ครับ
สามสิบแปด สามสิบเก้าเอาว่าคนไทยรับไหว
ใช่ครับ
สามสิบแปด สามสิบเก้าขึ้นจริงๆถ้าวัดได้อาจจะสักสี่สิบเอ็ดในบางปีสี่สิบสอง สี่สิบสามเรารับไหวแต่ในช่วงวันที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนที่เราเคยพูดกันแล้วเราก็เว้นไว้อาทิตย์หนึ่งมันประหนึ่งว่ามันคงจบไปแล้วล่ะเหตุการณ์เนี้ย feel like feel like อ่ะ
จริงจริงจริง
โอ้โหคิดว่า feel like คงหมดไปแต่จริงๆ feel like ไม่เคยหมดไปแล้วถ้าคุณสังเกตวันสองวันนี้ถ้าใครออกไปนอกบ้านโดยที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องแอร์นะคะหรืออยู่จากห้องแอร์ก่อนหรือต่อให้บ้านคุณเปิดพัดลมที่อากาศสบายแล้วคุณปรับตัวได้อย่างดีแต่พอคุณออกไปข้างนอกนิดนึงคุณจะรู้สึกถึงลมที่พัดมากระทบปังร้อนจังวะ
ร้อนมากเมื่อวานอืม
ร้อนชนิดที่ไม่มีลมจะขอบคุณกว่า นานๆครั้งเราจะรู้สึกว่าการไม่มีลมจะน่าดีกว่าป้าพี่กวง
อืม รู้สึกเหมือนพัดเอาไอร้อนเข้ามา
เมื่อวานลมพัดไอร้อนกันเลยนะคะแล้วไม่ได้ว่าลมพัดไอร้อนเนี่ยมีตอนกลางวันนะคุณผู้ฟังหัวค่ำเนี่ยอ้อมไปธุระไปเจอเพื่อนตอนนัดกันหกโมงครึ่งหกโมงสี่สิบอ้อมลงรถปุ๊บโอ้โห
มันวึบ
มันแบบมันมันมันเผาเผาเผามันมันเป็นขนาดนั้นเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่ามันอาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าคล้ายจะเป็นลมได้เพราะอะไรอากาศมันชวนให้วูบมากสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือจิบน้ำเยอะๆนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็อากาศที่เปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีบรรยากาศของฝนที่อยู่ๆก็นึกจะตกตกลงมาเมื่อเช้าแดดแจ๋ๆเนี่ย
ครับ
นี่เดินนี่มาทำงานเนี่ยก็กะว่าอะถือกระเป๋าสบายๆแล้ว
อือฮึ
กระเป๋าผ้าใบเดียวเบาๆไม่มีอะไรเลย
ครับ
เอ๊ะพอมองออกไปเห็นท้องฟ้าแล้วดูพยากรณ์อากาศอืมติดมาหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง
<chuckles>
ตอนนี้นะคะแต่ว่าหลายๆคนนะอ่ะเอาจริงคุณผู้ฟัง feel like เท่าไหร่แต่ละที่ของคุณพี่กวงดูที่ของเรา feel like เท่าไหร่
สี่สิบหก ครับ
ตอนนี้ feel like สี่สิบหกเหรอ
ครับ
สี่สิบหกเหรอ
ครับ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมเมื่อกี้อ้อมออกจากจะออกจากบ้านตอนประมาณบ่ายสองอ่ะ
อือฮึ
อ้อม feel like สี่สิบสามอยู่เลยหรือเครื่องของอ้อมมันไม่ดีวะ
อืม อืม แล้ว มันแล้วแต่เครื่องมั้งครับ
อยู่ที่เครื่องหรือเปล่าหรือว่าเครื่องอันนี้ก็เครื่องผู้ปกครองที่บ้านน่าจะมีปัญหาแม่อ้อมส่งมาคำทักทายตอนเช้าคืออะไรรู้ไหมคะ
อืม ครับ
คุณผู้ฟังของคุณผู้ฟังเป็นอย่างนี้ป่ะสามสิบหกองศาและเขียนว่ายังไงรู้ไหม
ครับ
ไม่มีหยาดน้ำฟ้าอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีทำไมเขาใช้คำเพราะจังอะ
หยาดน้ำฟ้า
ใช้คำว่าหยาดน้ำฟ้าอ้อมเลยอยากรู้ว่ามันเป็นที่แอปที่แม่อ้อมใช้หรือมันเป็นที่โทรศัพท์ที่แม่อ้อมเลือกซื้อคุณฟังเปิดมาเจอคำว่าทั้งหมดอะตกใจที่ไหนอะ
หยาดน้ำฟ้า
อุณหภูมิสามสิบหกองศาเอ่อรู้สึกเหมือนสี่สิบแปดองศาแต่ประเด็นมันอยู่ที่ไม่มีหยาดน้ำฟ้าอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแทบจะแบบตีลังกาแปลเลยหยาดน้ำฟ้าว่ะ
โอ้โฮ
เป็นไงพี่กวง
ไม่เคยเห็นคำนี้มานานมาก นอกจากพวกในหนังสือนิยาย
ใช่ป่ะ
อืม
แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเครื่องโทรศัพท์ยี่ห้อหรือแอปที่แม่ใช้
อือฮึ
หยาดน้ำฟ้าเธอฉันเลยรู้สึกจะห่วงแม่ในเรื่องไหนก่อนเรื่องภาษาหรือเรื่องอากาศ
อืม
feel like สี่สิบแปดนะคะตอนนี้พี่กวงบอกว่าสี่สิบหกคุณผู้ฟัง feel like เท่าไหร่ไหนลองบอกมาอยากรู้เพราะว่าบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกที่ทำให้คุณ feel like ไม่เท่าเดิมแล้ว
ใช่ครับ
พี่กวงว่ามันสี่สิบสามอยู่เลย
เหรอ ทำไมของผม สี่หก อะ
อ้อม feel like สี่สิบสามอยู่เลยคุณผู้ฟังหรืออ้อมอยู่คนละที่กับกวงอ้อมแค่แบงคอกอ้อมไม่ได้บอกว่าสถานที่ตรงไหนอันนี้พี่กวงระบุว่า
อืมสี่หกเหรอ อืมๆผมของผมวัฒนา
วัฒนาใช่ไหม
อือฮึ
อ้อมแบบแบงคอกภาพรวมเป็นเอ่อสี่สิบสามแล้วเขาก็ทำนายทายทักเอาไว้ว่าฝนอาจจะตกนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นวางแผนการเดินทางของคุณให้ดีๆเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีคนบ่นรถติดใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
หลายคนบ่นรถติดนะคะก็อ่ะนี่ก็คือเรื่องสัพเพเหระในสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงขณะนี้แต่เรายังไม่ได้พูดถึงสัพเพเหระในเรื่องที่เกิดขึ้นวันสองวันนี้เมื่อวานนี้กกตโดดเด่นมาก
โอ้โฮ ท็อปฟอร์มสุด
เมื่อวาน คนออกไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันนะคะเพราะฉะนั้นหลายจุดคือในแต่ละจังหวัดก็จะมีปัญหาของตัวเองนนทบุรีก็จะมีปัญหาของตัวเอง
ๆล่วงหน้า ครับ
ในขณะที่กรุงเทพหลายๆจุดก็มีของตัวเองและสิ่งที่มีคล้ายๆกันคือบางจุดไม่มีแผ่นป้ายไอ้เขาเรียกอะไรแผ่นของ
แนะนำตัวอืม
หมายเลขของผู้ลงสมัครเลือกตั้งและหายเป็นบางพรรคเท่านั้น
ใช่ครับ
เออพรรคพรรคมีอยู่พรรคหนึ่งอ่ะหรือสองพรรคไม่เกินเนี้ย
อืมจะ ที่หายเยอะกว่าเขา
ที่จะหายเยอะกว่าของคนอื่นของไซสีเจซีดเอ่ออันเนี้ยใดๆพวกหัวคะแนนธรรมชาติก็ต้องไปดูนะคะแล้วก็แจ้งนะคะแจ้งแล้วก็หวังใจว่ากกตจะทำทุกอย่างให้เรียบร้อยและคลี่คลายเพราะเชื่อว่าสัปดาห์หน้าคือวันที่สิบสี่เป็นวันเลือกตั้งตามปกติ
อือฮึ ครับ
ทุกอย่างเป็นปกติเนี่ยคนน่าจะออกไปใช้สิทธิ์กัน
เยอะ
เยอะพอสมควรการจราจรในวันนั้นมันจะเอื้อให้ถนนหนทางเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ความสะดวกสบายเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละหน่วยความปลอดภัยที่เข้าถึงได้เป็นอย่างไรบ้างและที่สำคัญตัวเราด้วยผู้ที่เดินทางไปเลือกตั้งอย่าเผลอใส่อะไรที่มีโลโก้ชี้ชวนให้เห็นว่าเป็นพรรคที่เราชอบหรือเราไม่ชอบใดๆก็แล้วแต่ไม่มีทั้งเจตนาดีและไม่ดีจนเกินไป
ใช่
นะคะแล้วก็อย่าเผลอทำสัญลักษณ์บน ใบที่กระดาษเลือกตั้งนั้นน่ะ
บัตรเลือกตั้งอืม
นะคุณผู้ฟังอย่าเผลอเลยทีเดียว
กาอย่างเดียวพอจบ
ต่อให้หวังดีเพราะว่าเขาดูเขียนไม่เคลียร์
อืม
แต่กลายเป็นว่าเราจะถูกตัดสิทธิ์นะคะคุณผู้ฟังฝากเอาไว้สักนิดนึงก็จะย้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆและที่สำคัญคุณอย่าลืมตรวจสิทธิ์ของคุณว่า
ครับ
ชื่อของคุณ
อืม
อยู่ที่หน่วยไหน
ครับ
สถานที่ตั้งหน่วยย้ายหรือเปล่า
อืม
ลำดับที่ลำดับที่เท่าไหร่
ใช่ครับ
เข้าไปตรวจเช็คได้โดยใช้แค่เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ฟังลองเข้าไปดูอันนี้ก็บอกอัปเดตเอาไว้และแน่นอนอีกหนึ่งเรื่องคือ
ใช่ครับ
ถ้าคุณเห็นว่ามันไม่เข้าท่ามันไม่มีอะไรผิดปกติคุณสามารถส่งเรื่องที่คุณรู้สึกสงสัยในแต่ละหน่วยเลือกตั้งไปที่กกต.ได้นะคะ
ใช่ครับ
กกต.เขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์บอกมีสิทธิ์
ลองเรียนอา
แจ้งร้องเรียนตรงนั้น แต่ใจนี่กลัวคนร้องเรียนกกต.นั่นแหละ
E F M Shock News.